สำหรับเรื่องความน่าจะเป็นนะคะ เรามาดูหัวข้อนี้ค่ะ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นหัวข้อย่อยที่เราจะเรียนนะคะ การทดลองสุ่ม sample space แล้วก็เหตุการณ์ การทดลองสุ่มภาษาอังกฤษใช้คำว่า random experiment นะคะ หมายถึงอะไรมาดูนะคะ การทดลองสุ่มหมายถึงการกระทำซึ่งรู้ว่าผลลัพธ์จะเกิดขึ้นอะไรได้บ้าง ก็คือเรารู้ผลลัพธ์ว่ามันเกิดอะไรได้บ้าง แต่ไม่สามารถบอกได้อย่างถูกต้องแน่นอนว่าในแต่ละครั้งที่ทดลองผลจะเกิดขึ้นเป็นอะไรนะคะ เช่น โยนลูกเต๋า1ลูก1ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ว่าผลลัพธ์ที่มันจะเกิดมันก็คือจะมีแต้ม1ถึง6ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเนี่ยมันต้องโยนออกมาเนี่ยมันต้องออกแต้ม6แน่นอนอย่างเงี้ยเราไม่สามารถฟันธงแบบนี้ได้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าการทดลองสุ่ม อันนี้คือหัวข้อแรก ต่อมา sample space ภาษาไทยเขาใช้คำว่าปริภูมิตัวอย่างนะคะ แต่ว่าเราก็จะชอบทับศัพท์ว่า sample space ไปเลยนะคะ คืออะไรมาดูซิ ปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space ก็คือเซตของผลลัพธ์คำว่าเซตก็คือมีหัวปิดเซตเป็นหัวปิดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ เซตของผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดจากการทดลองสุ่ม ใช้ S แทนsample space เขาจะเห็นอย่างนี้ S เท่ากับเซตของอะไรก็ไล่ไปนะคะ นี่หัวหัวอย่างเงี้ยหรอหัวก้อยก้อยหัวอย่างเงี้ยค่ะ ก้อยก้อยเขาจะเขียนอยู่ในรูปเซตนะอันนี้คือโยนเหรียญ1เหรียญ2ครั้งใช่ไหมคะถ้าเวลานั้นเราก็จะเขียน ถ้าเกิดจากการโยนเหรียญ2ครั้งมันก็จะเป็นเงี้ย หัวก้อยนะคะ H แทนหัว T แทนก้อย เราก็จะสามารถเขียน sample space ได้จากการเขียนแผนภาพต้นไม้แบบนี้หรอกเขาเรียกว่าแผนภาพต้นไม้เนาะ หัวหัวไล่มาคืออันแรกอย่างเงี้ยค่ะ หัวก้อยก็คืออันนี้ ก้อยหัวไล่มาแล้วก็ก้อยก้อยตรงนี้ sample space คือตัวนี้นั่นเองนะคะ คราวนี้ sample space คือตัวนี้ คราวนี้จำนวนสมาชิกเขาจะเขียนแทนด้วย ns ก็คือจำนวนสมาชิกก็นับมาว่ามีกี่ตัว อันนี้มีอยู่ 4 ตัว ns เป็น 4 อย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ ต่อมา ตัวอย่างในนี้เราก็สามารถไปศึกษาได้นะ โยนเหรียญผลลัพธ์ได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ทอดลูกเต๋า1ลูก2ครั้ง เวลาเราเขียน sample space เนี่ยค่ะ เนี่ยแผนภาพต้นไม้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 มันจะเป็นอย่างนี้ ตัวเลข1ถึง6ไล่มาให้มันครบก่อน เสร็จแล้วแต่ละอันสามารถแตกออกไปแต้ม 1 มันก็จะเป็น 1 1 เวลาเราเขียนเนี้ย1 1 1 2 เราเอามาจากตัวนี้แหละนะคะ1 3 1 4 1 5 1 6 ไล่ไปจนถึง 6 5 6 6 ไล่มาถึงตรงนี้เลย จะมีทั้งหมด 36 ตัว อันนี้คือการเขียน sample space ของการโยนลูกเต๋า1ลูก2ครั้งนะคะ ก็คือ 36 ตัวนี้แหละ 36 ตัวนี้นะคะ คือ sample space ns เป็น 36 นะคะ โอเคเนาะ คราวนี้เราก็มาดูแบบฝึกหัดซิอันแรก ให้กาถูกหน้าอันที่เป็นการทดลองสุ่มนะคะให้กาผิดอันที่ไม่ใช่การทดลองสุ่ม การทดลองสุ่มก็คือเรารู้ผลลัพธ์ว่าเป็นอะไรได้บ้างนะเช่น ข้อ 1 การแข่งขันบาสระหว่างทีม A ทีม B เราก็จะรู้ว่ามันจะมีแพ้มีชนะอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราอันนี้ถือว่าเป็นการทดลองสุ่ม โยนเหรียญ1บาท1เหรียญทอดลูกเต๋า1ลูกอันนี้ก็เป็นการทดลองสุ่มกนกออนทำข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ ก็เราอาจจะ ผลลัพธ์ก็คือทำถูกทำผิดอย่างนี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นการทดลองสุ่มกฤษณะขึ้นรถประจำทางไปโรงเรียนอันนี้ไม่รู้ว่าผลลัพธ์คืออะไรนะหมุนวงล้อเพื่อออกสลากกินแบ่งอันนี้เป็นการทดลองสุ่ม นะคะกันนิกาอ่านหนังสือ10หน้าใช้เวลา20นาทีอันนี้ไม่เป็นเนาะคุณแม่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะ ถูกรางวัลกับไม่ถูกก็ได้เนาะถือว่าเป็นการทดลองสุ่มมนัสชวนเพื่อนไปเล่นฟุตบอลแล้วก็คาดหวังคำตอบจากเพื่อนก็คือเราก็จะรู้ว่าผลลัพธ์ก็มีไปกับไม่ไปใช่ไหมคะถือว่าเป็นการทดลองสุ่มหยิบไพ่1ใบจากสำรับก็ถือว่าเป็นการทดลองสุ่ม เพราะว่าเราจะรู้ว่ามันก็จะออกแต้มจาก52ใบนั่นแหละนะคะตัวใดตัวหนึ่งข้อ10นักการไขกุญแจประตูห้องพักอันนี้ไม่รู้ผลลัพธ์ว่าคืออะไรนะคะ อันนี้คือการทดลองสุ่ม จำแนกออกมาว่าอันไหนเป็นไม่เป็นต่อมาข้อ2เขียน sample space ของการทดลองสุ่มในแต่ละข้อต่อไปนี้ sample space เขียนแทนด้วยตัว S ใช่ไหมคะโยนเหรียญ3เหรียญ1ครั้งสนใจหน้าของเหรียญ เราก็ไล่ไปเหรียญใช่ไหมคะมันมีอยู่3เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ หัวก้อยเนี่ยเราก็จะแตกเป็นหัวก้อยอย่างเงี้ยค่ะ แตกเป็นหัวก้อย อันนี้ก็หัวก้อยเนี่ยอันนี้ก็แตกเป็นหัวก้อยหัวก้อย ไล่ไปหัวก้อยหัวก้อยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันก็จะไล่มาจากหัวหัวหัวสามเหรียญนี้ก่อนเนาะต่อมาหัวหัวก้อย ต่อมาหัวก้อยหัวไล่มาจากแผนภาพนั่นแหละ แล้วก็หัวก้อยก้อย ขึ้นต้นด้วยก้อยบ้างก้อยหัวหัว ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อยก้อยนี่นะมันจะมีทั้งหมด8ตัวนี้นะคะอันนี้คือ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหรือ sample space นั่นเองนะคะต่อไปข้อ2โยนเหรียญ3เหรียญ1ครั้งสนใจจำนวนเหรียญที่หงายหัวคำว่าเหรียญที่หงายหัวก็คือ อันนี้หงายหัวเท่าไหร่เหรียญ3เหรียญอันนี้หงายหัวกี่เหรียญ2เหรียญอันนี้หงายหัว2เหรียญไล่ไปอันนี้หงายหัวเหรียญเดียวอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หงายหัวเหรียญเดียวอันนี้ล่ะก้อยก้อยก้อยก็คือหงายหัว0เหรียญ ไม่มีหัวเลยใช่ไหมคะแปลว่าสนใจจำนวนที่หงายหัวเราก็จะบอกว่า sample space ก็คือ0 1 2 3แบบนี้นะคะ ข้อ3ทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งสนใจแต้มของลูกเต๋าที่เกิดขึ้นแต้มมีอะไรบ้างอ่ะ1ถึง6ใช่ไหมลูกก็เขียนไป ข้อ 4 ทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งสนใจแต้มที่เกิดขึ้นว่าจะเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ แปลว่าเราไม่ได้สนใจแต้มนะ เราสนใจแค่ว่ามันออกเลขคู่หรือเลขคี่แค่นี้นะ แปลว่า sample space เราจะเขียนเป็นตัวนี้นะ นี่ ทอดลูกเต๋า2ลูก1ครั้งสนใจแต้มที่เกิดขึ้น แต้มที่เกิดขึ้นก็คือ sample space ก็ไล่มา 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 ใช่ไหมคะ ไล่ไป ก็ไล่ไปอีก 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 ไล่ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อะไรคะ 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 ไล่ไป 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 ไล่ไป 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 6 ไล่ไป คุณละไว้อย่างงี้นะ 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 ไปจนถึง 66 อ่ะลูก มันจะมีทั้งหมด 36 ตัว 36 คู่นั่นเองนะคะ โอเคนะ ครูก็เขียนละไว้อย่างนี้แล้วกัน ข้อ 6 ทอดลูกเต๋า2ลูก1ครั้งสนใจผลรวมของแต้ม คำว่าผลรวมก็คือจับบวกกันสิ 1บวก1เป็นเท่าไหร่ 2 ผลบวกเป็น2ใช่ไหม 2บวก2เป็น3 1บวก2เป็น3 1บวก3เป็น4 อันนี้เป็น5เป็น6รวมกันใช่ไหมคะ ผลรวมแถวๆนี้แหละก็เป็น7อะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆจนถึงผลรวมเยอะสุดก็คือ 12 ใช่ไหมคะ แปลว่าผลรวมของแต้ม เราก็จะไล่มาตั้งแต่อะไรเอ่ย 2 เนาะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สิ้นสุดที่ 12 แค่นี้นะ ได้นะ ข้อ 7 ทอดลูกเต๋า1ลูกโยนเหรียญ1เหรียญ สนใจแต้มลูกเต๋าแล้วก็หน้าของเหรียญ ลูกเต๋าอะนะ นี่เป็นลูกเต๋าใช่ไหมลูก ลูกเต๋าออกหัวกับก้อยใช่ไหมคะ เหรียญ เอ้ย ลูกเต๋าออกหัวกับก้อย ลูกเต๋าออกแต้ม1ถึง6 แล้วก็เหรียญออกหัวกับก้อยใช่ไหมคะ แปลว่าผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างนี้หรอก ลูกเต๋าอ่ะ1หัว 2หัว 3หัวอย่างนี้ก็ได้ 4หัว 5หัว 6หัว หมดแล้ว ต่อไปออกก้อยบ้าง 1ก้อย 2ก้อย ทีแทนก้อย 3ก้อย 4ก้อย 5ก้อย 6ก้อย อ่ะ อันนี้คือ sample space ทั้งหมด เห็นนะ ต่อมาข้อ 8 เลือกตัวอักษร2ตัวจากตัวอักษร A B C D สนใจตัวอักษรที่เลือกได้ เวลาเลือกเด็กๆเลือกอย่างนี้หรอก จับคู่มาอย่างนี้หรอก sample space ก็จะไล่มาตั้งแต่ A B A C A D A E อย่างเงี้ยค่ะ พอหมดแล้วเราก็ไปเลือก B C B D B E อย่างนี้หรอก B C B D B E เสร็จแล้วก็ไปเลือก C D C E แล้วก็ไปเลือก DE หมดแล้วนะคะ เราจะเขียนแค่นี้เพราะว่าอะไร การที่เราได้ AB มาอย่างนี้หรอกกับ BA มันคือตัวเดียวกันเพราะว่าเขาสนใจตัวอักษรที่เลือกได้ นั่นแปลว่าอันนี้ก็มี A กับ B อันนี้ก็มี A กับ B เหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องไปกลับ เราเขียนเลือกตัวอักษร2ตัวมีแค่นี้พอ มีแค่นี้พออ่ะ ต่อไปข้อ9ลูก หยิบลูกบอล2ลูกออกจากถุง มีลูกบอลสีขาวกับสีแดงสนใจสีที่หยิบได้ คำว่าสนใจสีที่หยิบได้เราหยิบมา2ลูก 2ลูกนี้อาจจะเป็นสีขาวกับสีขาวทั้ง2ลูกก็ได้ใช่ไหมคะ หรือมันได้สีขาวกับสีแดงก็คือลูกหนึ่งเป็นสีขาวลูกหนึ่งเป็นสีแดง แล้วก็ลูก แบบที่3ก็คือได้สีแดงทั้ง2ลูก มันจะมีแค่3แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราอะไรคะ สนใจที่สีของมันไง สนใจที่สีของมัน ต่อมาข้อ10หยิบลูกบอล2ลูกออกจากถุงนะซึ่งมีลูกบอลสีขาว3ลูกสีแดง2ลูก สนใจลูกบอลแต่ละลูกที่หยิบขึ้นมาได้ ในที่นี้เราจะเขียนว่าอย่างนี้แล้วกันหรอ ลูกบอลสีขาว3ลูก มีสีขาว1สีขาว2สีขาว3สีแดง2ลูก มีแดง1มีแดง2เพราะว่าอะไร สนใจลูกบอลแต่ละลูกที่หยิบได้นั่นแปลว่าสีขาว1สีขาว2มันนับเป็นบอลคนละลูกอย่างเงี้ยค่ะ แปลว่าเราจะมาเขียน sample space แบบนี้นะ ไล่ไปขาว1ขาว2ขาว1ขาว3ขาว1แดง1ขาว1แดง2อย่างนี้หรอ ขาว1ขาว2ครูไล่ไปนะ ขาว1ขาว3ขาว1แดง1ขาว1แดง2อย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาก็ไปไล่ตัวนี้ ขาว1โทษขาว2ขาว3ขาว2แดง1ขาว2แดง2หมดแล้ว ต่อมาก็ไปไล่อันนี้หรอขาว3แดง1อย่างเงี้ยค่ะ ขาว3แดง2แล้วก็สุดท้ายแดง1แดง2มันจะมีจำนวนวิธีทั้งหมดแค่นี้ นะคะ เพราะอะไรเราสนใจลูกบอลแต่ละลูกที่หยิบขึ้นมาได้นั่นแปลว่าอันนี้ก็มีขาว1ขาว2อะลูกก็มีสีขาว2ลูกนี้นะคะ เราก็จะนับแบบนี้ ได้นะ อันนี้ข้อ10นะคะ ต่อมาข้อ3ข้อ3ครูจะทำให้ดูบางข้อแล้วก็ข้อที่เหลือครูจะให้เราทำเองนะคะ เอามาดูข้อ3กำหนดให้ S เป็น sample space ให้เราหา NS NS คือจำนวนสมาชิกของ sample space นะ จำนวนสมาชิกเราจะบอกเป็นตัวเลขอะค่ะ แต่ถ้า sample space เราจะต้องเขียนแจกแจงสมาชิกว่ามีอะไรบ้าง มาดูข้อ1 หยิบสลาก1ใบจากสลาก50ใบ ที่เขียนหมายเลข1 2 3ถึง50 แปลว่า sample space ของตัวนี้มันก็จะเป็นเลข1ถึง50อย่างนี้ใช่ไหมลูก แต่ว่าเราไม่ได้เขียน sample space เขาต้องการ NS ก็คือจำนวนสมาชิกนับไป มันจะมีอยู่ 50 ใบหรือ 50 ตัว เราก็จะบอกว่า NS เท่ากับ 50 อย่างนี้เลยนะคะ เขาให้หา NS นะคะจำนวนสมาชิกของ sample space ข้อ 2 หยิบลูกปิงปอง 1 ลูกจากลูกปิงปองสีแดง 3 ลูกสีเขียว 4 ลูกสีเหลือง 5 ลูก แปลว่าจำนวน sample space มันก็จะมีแดง 3 เขียว 4 จับบวกกันเนาะเป็น 7 7บวก5เป็น 12 NS เป็น 12 ไปเลย NS เป็น 12 ไปเลย ต่อมาโยนเหรียญ1เหรียญแล้วก็ทอดลูกเต๋าพร้อมกัน 1 ลูก อันนี้เหรียญแล้วก็อันนี้ลูกเต๋าเนาะ เหรียญมันก็ออกหัวกับก้อยก็คือมี 2 วิธี ลูกเต๋ามี 6 วิธี จับคูณกัน NS ข้อนี้เป็น 12 ค่ะ โยนเหรียญ4เหรียญ1ครั้ง อ่ะ 4 เหรียญอย่างเงี้ย เหรียญมันออกแต้มอะไร เออไม่ใช่ มันออกผลลัพธ์หัวก้อย เหรียญที่2ก็หัวก้อย เหรียญที่3ก็หัวก้อย จำนวนวิธีทั้งหมดจับคูณกัน NS ตอบ2คูณ2คูณ2เป็นเท่าไหร่คะ4 4 16 ใช่ไหม NS เป็น 16 โยนลูกเต๋า1ลูก5ครั้ง ลูกเต๋าอ่ะ มันจะออกแต้ม1ถึง6ใช่ไหมหรอก1ถึง6 1ถึง6 1ถึง6เนี่ย มันจะเป็น6คูณ6คูณ6คูณไป คุณครูติดค่าไว้ก็ได้ NS เท่ากับ6ยกกำลัง5ติดค่ายกกำลังไว้ได้นะคะ พอได้เนาะ ต่อมาสอบถามนักเรียน 3 คนว่ามีเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้หรือไม่ คาดหวังคำตอบที่ได้ คาดหวังคำตอบที่ได้ก็คือมีใช้กับไม่มีใช้ใช่ไหมอ่ะ คนแรกตอบมีใช้กับไม่มีใช้ก็คือตอบได้2แบบ ตอบได้2แบบ เขาถาม3คน ตอบได้2แบบเหมือนกัน จับคูณกัน NS ข้อนี้เป็น8นะคะ ชวนเพื่อน6คนไปดูภาพยนตร์และหวังคำตอบที่ได้ 6คนก็จะตอบว่าอะไร ไปไม่ไป ไปไม่ไป อย่างนี้ใช่ไหมลูก NS เป็นเท่าไหร่อ่ะ 2ยกกำลัง6เป็นเท่าไหร่ 8 8 64 NS ข้อนี้จะเป็น 64 นะคะ ได้เนาะ ต่อมาเลือกตัวอักษร2ตัวจาก A B C D เราไปดูข้อนี้ นี่ไง เราเลือกมาแล้ว ใช่ไหมคะ นับดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวหรือ NS เราคิดจากอันนี้ก็ได้หรอก NS เลือกมาจาก C อะไรนะ เท่าไหร่เนี่ย 1 2 3 4 5 5 ตัวเลือกมา 2 ตัวอย่างนี้ก็ได้ นี่ไง 5 เลือกมา 2 จำได้ไหม ใช้วิธีคิดสั้น 5 คูณ 4 ด้านล่างถอยหลังมาเริ่มตั้งแต่ 2 คูณ 1 ตัดทอนตัวเลข 2 1 เป็น 2 2 5 คูณ 2 เป็น 10 ข้อนี้ตอบ 10 NS เป็น 10 ไอ้ที่เราไปนับข้างบนนั่นแหละนะหยิบปิงปอง 2 ลูก จากลูกปิงปองสีแดง2ลูกสีเขียว2ลูกอันนี้ NS ก็จะเป็นอะไรคะปิงปองแดงบวกปิงปองเขียวมีอยู่5 5เลือกมา2เราหยิบมา2ลูกก็คือเป็น10นะเลือกวัน2วันจาก7วันเลือกจำได้ไหม7เลือกมา2ได้เท่าไหร่หาคำตอบให้หน่อยนะคะไปหาคำตอบเอาเองข้อ10โอเคนะ ข้อ11เดี๋ยวดูก่อน อ่ะนอกนั้นให้ทำเองแค่นี้เอง ข้อที่เหลือข้อ11ทำเองนะ ข้อ11ข้อ12ข้อ13ข้อ14แล้วก็ข้อ15อันนี้ทำเอง นะคะแล้วก็ ในคาบนี้แหละให้เราส่ง นี่นะ ทำให้เรียบร้อยนะลูกเนาะแล้วก็ส่ง อันนี้คือหมดคาบเท่าไหร่ หมดคาบ7นะ คาบของครูเป็นคาบ7นะคะวันจันทร์ หมดคาบ7ให้เรารวบรวมส่งที่โต๊ะครู ส่งที่โต๊ะครูห้องหมวดคณิตศาสตร์นะให้เราส่งด้วยนะคะเพราะว่าครูจะเช็ค ครูจะตรวจนะคะให้เราส่งหัวหน้ารวบรวมส่งไว้ที่โต๊ะครูนะคะหมดคาบ7แต่ถ้าไม่เสร็จก็คือให้ไปส่งภายในเลิกเรียนแล้วกันลูก ถ้าไม่เสร็จเอาไปส่งภายในเลิกเรียน นะคะอย่าลืมส่งด้วยนะเพราะว่าครูจะเช็คชื่อตามที่เราส่งมานะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับคาบวันจันทร์คาบ7นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ